รุ่งนี้มีเงินเข้าค่ะคุณผู้ชมอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดวันทำการรับเงินอะไรบ้างรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ผู้พิการผู้สูงอายุเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดทุกกลุ่มไม่ควรพลาดนะคะใครบ้างได้รับสิทธิ์และนอกจากนี้ค่ะครม.เห็นชอบในหลักการในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทด้วยและก็ผู้พิการนะคะในการปรับเพิ่มให้เลยเป็นแบบถ้วนหน้าอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทส่วนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะปรับหรือไม่ปรับอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารและอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนธันวาคมธันวาคมนี้รับเงินอะไรบ้างโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทหากล่าช้าชวดสิทธิ์รับเงินโดนตัดสิทธิ์แน่นอนเดี๋ยวอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านต้องบอกว่ายินดีกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดที่ครม.มีการปรับหลักการในการเพิ่มสวัสดิการตรงนี้ให้นะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันในคลิปเต็มแต่วันนี้ค่ะในส่วนของการจ่ายเงินค่ะในเดือนธันวาคมรับวงเงินรับสิทธิ์อะไรบ้างเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนั่นก็คือวันพรุ่งนี้เงินเข้าแน่นอนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะคุณผู้ชมวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าการหุงต้มแปดสิบบาทนานสามเดือนแล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะวงเงินรูดซื้อสินค้าสามร้อยบาททั้งสามรายการนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้รูดซื้อสินค้าแล้วก็บริการได้เท่านั้นนะคะและในส่วนของค่าน้ำค่าไฟสำหรับใครที่ลงทะเบียนไว้เตรียมความพร้อมรับสิทธิ์เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับการลดภาระค่าน้ำค่าไฟนั่นเองค่ะค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนนะคะส่วนประปาเทศบาลอบตตำบลไม่ได้นะคะต้องเป็นประปาส่วนภูมิภาคค่ะในวันที่หกธันวาคมนี้จะเป็นการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้สูงอายุนะคะที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินสำหรับวงเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเดือนละหนึ่งร้อยบาทค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายนสูงสุดอยู่ที่เก้าร้อยบาทใครที่ได้รับเงินไปก่อนหน้านี้แล้วจะไม่ได้รับวงเงินตรงนี้นะคะจะได้รับเฉพาะผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินหรือว่าโอนเงินไม่สำเร็จประมาณ สองแสนสี่หมื่น กว่ารายนั่นเองค่ะโอนตรงในรอบที่สองนะคะวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยวงเงินสูงสุดอยู่ที่เก้าร้อยบาทร่วมแสดงความยินดีด้วยอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้นั่นเองค่ะส่วนวันที่เก้าธันวาคมเป็นการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับสามกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะในส่วนของการรับเงินยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดสำหรับผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วก็ผู้พิการแบ่งตามช่วงอายุค่ะแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วก็ในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทโอนตรงให้เร็วขึ้นในวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ค่ะและข่าวดีนะคะเมื่อวานที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครม.มีการอนุมัติปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการผู้สูงอายุค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการปรับหลักเกณฑ์ในครั้งนี้ยังไม่ได้จ่ายเงินเร็วๆนี้นะคะ ต้องรอเข้าที่ประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของผู้สูงอายุค่ะ จากเดิม หกร้อย บาท ปรับเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาท รับเงินเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ อายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปี จากเดิม หกร้อย บาท เป็น เจ็ดร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปี จากเดิม เจ็ดร้อย บาท เป็น แปดร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี จากเดิม แปดร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาท แล้วก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จากเดิม หนึ่งพัน บาท เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ยังไม่ได้ปรับตอนนี้นะคะ ต้องรอเข้าที่ประชุมครม.และพม.แจ้งในส่วนของวันเวลาในการปรับเพิ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในส่วนของวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ส่วนผู้พิการก็มีการปรับเพิ่มเป็นสวัสดิการทั่วหน้าอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเลย แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ คงได้รับ หกร้อย บาทเหมือนเดิม แต่มีการปรับหลักเกณฑ์ในเรื่องของอายุตั้งถึง หก ปี แล้วก็ไม่มีในเรื่องของเกณฑ์รายได้เข้ามาเกี่ยวข้อง และไม่มีการคัดกรองในเรื่องของเกณฑ์รายได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันที่ เก้า ธันวาคมนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือเหมือนเดิมค่ะส่วนวันที่ สิบสาม นะคะ ธันวาคมเป็นเงินพี่น้องประชาชนค่าป่วยการ หรือค่าปฏิบัติหน้าที่ของเดือนตุลาคมนะคะ ของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น มาเป็นวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ ยินดีด้วยนะคะ อย่าลืมส่งรายงานสมาร์ทอสมค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะ และโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินสำหรับกลุ่มเปราะบาง เงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพราะฉะนั้นผู้พิการผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกๆคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงิน ให้ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ผู้พิการให้ขึ้นทะเบียนผู้พิการให้เรียบร้อยต่ออายุบัตรผู้พิการให้เรียบร้อย ภายในวันที่ สิบหก ธันวาคม จะมีการโอนเงินในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นรอบเก็บตกนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบาง ผ่านโครงการรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทดำเนินการให้เรียบร้อยล่าช้าไปกว่านี้โดนตัดสิทธิ์ไม่มีการจ่ายเงินอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับเฟสแรกนั่นเองค่ะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนจะยังคงได้รับเงินเพิ่มนะคะ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก สองร้อย บาท โอนตรงเข้าบัญชีให้ เฉพาะผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเท่านั้นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ จะเป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆท่านผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เงินสงเคราะห์บุตรค่ะ แปดร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ หลังจากนั้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของขวัญปีใหม่มาแล้วค่ะ สำหรับการปรับเพิ่มจากบอร์ดประกันสังคมจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนเงินสงเคราะห์บุตรนั่นเองค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะคือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดเลยสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ